สวัสดีค่ะ ถ่าย TikTok เร็วเข้าแถวเร็ว
ไอทีขยับมาหน่อยครับไอที
เอาเอา
ศึกษาขยับมาหน่อยครับอ่าโอเคครับ
ปวสอยู่ตั้งหลังว่ะ
ขยับมาเลยครับทางด้านขวามือครับโอเคเยี่ยมมากครับ
เปิดเทอมมาแรกค่ะ อู้ อู้แหละ
แต่งหน้ามาวันเดียวนะครับวันอื่นไม่แต่ง
แต่งหน้าวันเดียวกะอ๋อเฮ้ย
วันอื่นไม่แต่งเหรอ
ช่างยนต์ครับช่างยนต์ที่นะครับขอเดี๋ยวถอยนิดนึงลูก ที่เดินอยู่เยอะ ปฐมนิเทศวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม เป็นวันปิยมหาราช เราหยุด